เอาที่ลวกแล้ว
ค่ะกะเพราที่เราออกมาช่องฟรีซให้ละลายแล้วใช่ไหมคะเราก็มานะคะ
อืม
ค่ะ มันสุกแล้วนะคะเราไม่ต้องนั่นเท่าไหร่แต่ความหอมมันจะสู้กะเพราสดไม่ได้ป้าติ๋มบอกเลยแต่ณเวลานี้เราไม่ออกไปไหนแล้วนะคะ ไปอ่ะเดี๋ยวป้าติ๋มจะทำอันนี้ก่อนง่ายๆ
อันนี้ป้าติ๋มจะสาธิตว่าสมมุติว่าเอาไอ้สิ่งที่เราเก็บไว้
ค่ะ ค่ะค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราผัดไว้เป็นหม้อๆอย่างเงี้ยเราทำอะไรได้บ้างอันนี้วันนี้กะเพราหมูนะคะหมูบดที่ป้าติ๋ม
อ่า
ได้ได้บดไว้ได้หมักไว้แล้วนะคะตะกี้นี้
อ่า เราก็หยิบมาจากตู้เย็น
ค่ะเราหยิบมาช่องฟรีซละลายแล้วค่ะ
ตามจำนวนอ่าตามจำนวนที่เราต้องการใช้
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะแต่ปริมาณแต่ละบ้านไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ยเราก็มาผัด สำหรับป้าติ๋มถ้ากะเพราหมูป้าติ๋มชอบคั่วแห้งๆถ้าหมูถ้าเป็นกะเพราหมูชิ้นป้าติ๋มชอบแฉะๆแล้วแต่บ้านนะคะอันนี้เรา
อืม
แล้วแต่เลยนะคะ
อ๋อหมูสับแห้งๆหมูชิ้นแฉะๆอ๋อ
ค่ะ ค่ะชอบคั่วคั่วก่อนเงี้ยค่ะคั่ว สำหรับป้าติ๋มนะคะ
สูตรป้าติ๋ม
คนโบราณเนี่ยกะเพราชอบทานกับไข่พะโล้นะคะแต่นี้เดี๋ยวนี้ร้านอาหารเนี่ยเขา
อืม
นะคะ อันนี้ป้าติ๋มได้ใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นใส่จะใส่อีกไม่มาก นะป้าติ๋มจะคั่วให้แห้งอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติว่าเราเราสต๊อกไอ้พริกไว้แล้วใช่ไหมคะเราก็เอาลงมาใส่ นะคะเผ็ดมากน้อยแล้วแต่คุณสะดวกชอบนะคะเนี่ยค่ะเราก็ใส่
อืม
นะคะ นี่ค่ะ
หอม
อ่า นะคะ ชอบหวานใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ทีนี้กะเพรานี่สมมุติว่าเราเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ
กะเพราที่ลวกแล้ว
ค่ะกะเพราที่เราออกมาช่องฟรีซให้ละลายแล้วใช่ไหมคะเราก็มานะคะ
อืม
ค่ะ มันสุกแล้วนะคะเราไม่ต้องนั่นเท่าไหร่แต่ความหอมมันจะสู้กะเพราสดไม่ได้ป้าติ๋มบอกเลยแต่ณเวลานี้เราไม่ออกไปไหนแล้วนะคะ
อืม อืม
ค่ะนะคะ ไก่ชิ้นทำเหมือนกันนะคะ หนึ่งเมนูแล้วนะคะ
ถ้าสมมติว่าเป็นไก่สับก็เหมือนเหมือนกันอย่างนี้
ค่ะเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะคั่วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่ก็หนึ่งเมน
ค่ะค่ะนี่นี่เท่ากับหนึ่งเมนูแล้วนะคะอ่ะ
ู อืม
นะคะ เดี๋ยวเมนูไข่ค่อยว่ากันเป็น step ต่อไปนะคะมันจะทานกับอะไรได้มั่ง อันนี้ติ๋มจะพูดวิธีการถนอมอาหารก่อน นะคะ
อ่า
กะเพราทอด โรยนิดหน่อยนะคะ
อ่าเมื่อกี้กะเพรา กะเพราลวก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้กะเพราทอดเลย
ค่ะโรยเพื่อความสวยงามนิดหน่อยนะคะ
อืม อืม
แต่ทีนี้อันนี้ทำอะไรได้อีกอ่าโอเคเดี๋ยวดูกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นี้ก่อนป้าติ๋มโชว์นี้ก่อน
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะคะ นี่ค่ะนี่คือกะเพราหมูสับสำหรับป้าติ๋มนะคะ
มามุมนี้ดีกว่าป้าติ๋ม
น้ำพริกนี่มันหอมอยู่แล้ว
มุมนี้ดีกว่าป้าติ๋มนี่
เครื่องแกงที่เราผัดเนี่ยมันหอมอยู่แล้ว ใส่รากผักชีใส่กระเทียมใส่พริกมันหอมอยู่แล้วทำไงก็อร่อยแล้วก็สะอาด
อืม
เชื่อป้าติ๋มทำไว้ที่บ้านนะคะเอาปลาดีกว่าไหม
ครับ
เดี๋ยว
อ่ามาดูเมนูอีก
อ่ะ เมนูต่อไปเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวป้าติ๋มเช็ดกระทะก่อน นะคะอันนี้หนึ่งเมนูน้ำพริกแกงที่เราทำเพียงแค่นี้มันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวดูคลิปต่อไปว่าป้าติ๋มจะทำอะไร ได้บ้างนะคะ
ครับขอบพระคุณป้าติ๋มครับคลิปนี้เกรงว่าคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนไปตามดูอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คือ เอ่อป้าติ๋มอยากจะฝากเอ่อ เอฟ ซี ของโดโดว่าคลิปที่ป้าติ๋มทำวันนี้ ขอให้ได้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะลองไปทำดูนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
คร บ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ พี่โดหิวกลับมาจากบ้านป้าติ๋ม พี่โดกินอะไรอะคุณ
พี่โดกินอะไรครับบอกเลยพี่โดกินอะไร
เกี๊ยวต้มยำ
เกี๊ยวต้มยำ นี่ครับบนโต๊ะนี่ เมนูที่ป้าติ๋มสาธิตครูตั๊กกำลังชิมนี่ป้าติ๋มเขาบอกว่าผัดหมูสับแบบแห้งๆนะ คุณคุณลองชิมบอกรสชาติ อืม กะเพราหมูสับแบบผัดแบบแห้งๆ เป็นไง
อร่อย
อ่า ที่จริงปิดคลิปไปแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าจะไม่เจอครูตั๊กไม่เจอโดโด้ วันนี้เป็นวันทำงานนะแต่ว่าเราก็แบบ แวบไปแวบมานะฮะก็ไม่ได้ทำเต็มที่ไปเคลียร์อะไรก่อนเพราะว่าเป็นวันแรกๆที่
ติ๋มทำอร่อย
อืมอร่อยไหมบอกรสชาติหน่อย
ก็จะออก เค็มๆหวานๆหน่อย
ยังหอมอยู่ไหมเพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่เหมือนกับทั่วๆไปมีกรรมวิธีตั้งแต่ต้นคลิป
หอม
ก็หอมโอเคเนาะ
อร่อย
อืมเดี๋ยวพี่โดโด้ค่อยชิมฮะพี่โดโด้หิวมากกินเกี๊ยวก่อน request เกี๊ยวแวะซื้อเกี๊ยวเข้ามา งั้นก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ อืมคลิปของป้าติ๋มเพื่อนๆก็คงได้รับความรู้ไปบ้างนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะฮะเพื่อนๆที่ ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยว มานะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์ของเราก็ขอให้ประเทศไทยเรารอดนะพวกเรารอดไปด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับครูตั๊กเชิญครับ
ค่ะ สำหรับ <coughs> ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะคะไปทำงานก็ไป ประมาณบ่ายสามโมงก็เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วก็เข้าบ้านก็ล้างไม้ล้างมือแล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปไม่ต้องไปทานร้านข้างนอกนะคะเราก็ทานที่บ้านเรานี่แหละค่ะค่ะ
ใช่ครับ ทำอย่างที่ป้าติ๋มพูดนี่แหละ
อยากให้อยากให้ เอฟ ซี นะคะทานข้าวในบ้านค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพค่ะความสะอาดมาอันดับหนึ่งนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับติดตามชมช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะคุณตั๊กฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่โดครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เติมสุขให้ทุกครอบครัว ลุยครัวรัวดัวกินเที่ยวบ่หนาวร้อนแดดฝนใจไม่เหี่ยว โดโดพาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย
มอง
ก็มา
มอง ต้องมองแม่มองแม่ไว้
อ่ามองมองกล้องเลยลูก
มองแม่